MU49 ครับ คันนี้ส่ง FC ทางเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็น MU49 คันงามอีกหนึ่งคันนะครับที่จะส่ง FC นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวนะครับ ก็ดีเยี่ยมแทรกเตอร์เราก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ยังรักและยังคิดถึงนะครับ ยังมาอุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทาง <laughs> เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ รถสวยๆ คือรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับสำหรับ FC นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีความพร้อมนะครับที่ยังอยากได้รถนะครับ ที่ยังมองหารถสวยๆไปใช้งานอยู่นะครับรถสวยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงจัดโปรนะครับ โปรเกี่ยวข้าวนะครับ โปรเกี่ยวข้าวนะครับใครที่มีความพร้อมครับ ใครที่เกี่ยวข้าวเสร็จ หรือใครที่ยังรอเกี่ยวข้าวว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ <laughs> ก็เอาเงินมาซื้อรถสวยๆ ให้เสี่ยอ้วนคนละคัน 2 คันนะครับ เป็นรถที่จัดโปรช่วงเกี่ยวข้าวนะครับอ่ะเริ่มต้นด้วยนะครับ 24 แรง 2440S นะครับ คันนี้เป็นรถปี 65 เลยนะครับคุณลูกค้า เป็นรถปี 65 เลยนะครับเสี่ยอ้วนเดิมขายอยู่ 260,000 บาทนะครับอ่ะวันนี้จัดโปรเกี่ยวข้าวนะครับ 225,000 บาทนะครับ มีโครงการอ้อยนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นรถ 300 ชั่วโมงงาน ใครหารถเพื่อจะไปตีใบอ้อยนะครับเพื่อไปปั่นโรตารี่นะครับอ่ะ 2440S นะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ แนะนำ1คันนะครับ ในราคา 225,000 บาทนะครับอ่ะยางสวย 4 เส้นนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับL3218 นะครับ ก็จัดโปรเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะครับเดิมขายอยู่ 295 ครับ วันนี้ปรับราคาลง 280,000 บาทนะครับใครสนใจก็รับไปนะครับ แล้วก็ 4018 นะครับ40 แรงนะครับ มีทั้ง SP และก็ไม่ SP นะครับ จัดโปรให้นะครับSP นะครับ เดิมขาย 3839 ครับ เป็นยางใหม่ 4 เส้นด้วยนะครับนำเสนอวันนี้อยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ นี่ยางสวยเลยนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับนำเสนออยู่ที่ 350,000 บาท SP นะครับ ยางสวยเนื้อตัวสะอาดนะครับนี่เนื้อตัวสะอาดนะครับ ไม่เป็นสนิมไม่ผุนะครับ 350,000 บาท แล้วก็ตัวนี้เลยครับอันนี้ก็เนื้อตัวสะอาดครับ ไม่ผุเหมือนกันนะครับเป็นตัวคานโค้งไม่คานโค้งเสี่ยอ้วนก็มีนะครับใครที่ชอบคานโค้งก็มีมาฝากนะครับ ใครที่ไม่ชอบคานโค้งตัวที่ไม่ใช่ SP เสี่ยอ้วนมีอยู่ 4 คันที่จัดโปรนะครับ 330,000 บาทถึง 350,000 บาทนะครับ หรือไม่นะครับ ก็ยังมีสินค้าให้เลือกเยอะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็น 4018 นะครับ กลุ่มนี้นะครับประมาณเกือบ 20 คันนะครับ จะซื้อสดจะซื้อผ่อนนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ซื้อสดก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยอ้วนจัดโปรนะครับ สภาพไม่ได้แย่ครับ สภาพสวยเหมือนกัน แต่เป็นรถที่เอามาจัดราคาพิเศษให้นะครับ ซื้อผ่อนนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ วันนี้ถ่ายวิดีโอแต่เช้าเลยนะครับ จัดส่ง FC ทางเชียงคานนะครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอแต่เช้าเลยนะครับ มากลุ่ม 50 แรงมั่ง 50 แรงก็มี กลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ เกือบ 20 คัน อันนี้เป็น 5018 นะครับ มีตัว SP แล้วก็ตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 420,000 บาทนะครับตัว SP ก็ เริ่มต้นที่ 480,000 นะครับ ใครที่สนใจอยู่นะครับ จะซื้อสดจะซื้อผ่อนนะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับ จะผ่อนต้องดาวเท่าไหร่ จะซื้อสด คิดราคายังไง ก็สอบถามก่อนเดินทางนะครับ สินค้ามีให้เลือกเยอะแต่ว่านะครับ ลูกค้าจะพอใจในค่างวด จะพอใจในราคาสินค้าหรือเปล่า ก็สอบถามกันก่อนนะครับ MU49 เหลือ 2 คันนะครับ คุณลูกค้า MU49 เหลือ 2 คันนะครับ 480,000 บาทนะครับ แล้วก็ 550,000 บาทนะครับ เหลือ 2 คันนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ MU49 เหลือ 2 คันนะครับ 480,000 แล้วก็ 550,000 นะครับ M62 1 คัน ดาวที่ 160,000นะครับ 750,000 บาท MU57 เหลือ 1 คันนะครับ 590,000นะครับ แล้วก็ต่อด้วยยันมานะครับ ยันมาEF 514เหลือประมาณ 20 คันนะครับ ดาวก็คันที่ผ่อนได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับหรือลูกค้าจะซื้อสดนะครับ ก็คิดราคาพิเศษให้นะครับบางคันสามารถลดได้อยู่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะครับ บางคันก็ 300,000 กลางๆนะครับ รถทุกคันก็ตรวจสภาพให้นะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมใส่ท่อไอเสียนะครับ หน้ากากดีเยี่ยมท่อไอเสียใส่ให้นะครับ ตรวจเช็คสภาพรวมๆให้นะครับ เก็บรายละเอียดให้ ในราคา 300,000 ต้นๆถือว่าถูกมากๆนะครับ ลดกันสุดๆนะครับ ลดกันสุดๆนะครับกำไรก็ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ขายได้ขายนะครับ ถึงไหนแล้ว อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ใครมองหาผานบุกเบิก 4 นะครับ จะมีผานบุกเบิก 4 เข้ามาประมาณ 20 ตัวนะครับ ผานพวนนะครับ ก็เข้ามาอยู่ประมาณ 10 ตัวนะครับ ใส่ยันม่า ใส่คูโบต้านะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ จะมีสินค้ากลุ่มนี้เข้ามานะครับ ก็มาต่อด้วยนิวฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวลืมขาย <laughs> นิวฮอลแลนด์ จอห์นเดียร์ อันนี้เป็นยันม่านะครับ ยันม่าตกแต่งพิเศษนะครับ ทำล้อสีดำให้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ใครที่จองยันม่านะครับ สั่งทำล้อสีดำได้นะครับ เป็นเทรนด์ใหม่นะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยม ใส่ท่อไอเสีย ใส่ล้อสีดำ สวย ดูขรึม ดูสวยนะครับ ดูเข้มนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ กะจอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์ก่อนนะครับ จอห์นเดียร์อยู่ซ้ายมือสุดเลยนะครับ จอห์นเดียร์ก็ 390,000 บาทนะครับ เป็น 5045D นะครับ สภาพดีนะครับ สภาพดี ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ 390,000 บาทนะครับ ถ้าต้องการที่สภาพดีกว่าจอห์นเดียร์ก็จะเป็นนิวฮอลแลนด์ เอ๊ะ ทำไมบอกว่า <laughs> นิวฮอลแลนด์สภาพดีกว่า เขาจะตามปีนะครับคุณลูกค้า นิวฮอลแลนด์ที่เสี่ยอ้วนขายส่วนใหญ่นะครับ เป็นรถปี 66 67 นะครับ สภาพก็จะดีนะครับ ชั่วโมงก็หลักร้อยนะครับ คันแรก 400 ชั่วโมงงาน คันที่ 2 400 ชั่วโมงงานนะครับ คันสุดท้ายก็ 800 ชั่วโมงงานนะครับ ก็จะสภาพดีนะครับ ส่วนคัน TT45 ก็ 1,000 ชั่วโมงงานนะครับ มองหาอยู่นะครับ เริ่มต้นด้วย TT45 นะครับ 295,000 บาท ถัดมาซ้ายขวา ซ้ายนี่ก็เป็นรถปี 67 นะครับ 400 ชั่วโมงงาน 530,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว TT 3.40 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถปี 67 เหมือนกันนะครับ ปรับลดราคาเหลือ 470,000 นะครับ ใครมองหาอยู่สภาพค่อนข้างใหม่ 470,000 บาทนะครับ แล้วก็คันขวามือสุดนะครับ 490,000 บาทนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังทุกคัน มีด้านหน้ามีผานหลังทุกคันนะครับ ย้ำนะครับ FC อยากได้ ลูกค้าอยากได้ เข้ามาเลือกกันนะครับ เข้ามาเลือกกัน วันนี้ก็จบการอัปเดตแค่นี้นะครับ ใครอยากได้รถแทรกเตอร์ ใครอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากซื้ออยากได้โทรมา อยากซื้ออยากได้โทรมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับ รวยๆ เฮงๆ ครับ สวัสดีครับ